สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเสื้อคอกลมแขนกุดกันนะคะ เป็นเสื้อที่ มือใหม่ทุกคนนะคะ ตอนนี้ฉันเรียนก็เริ่มจากเสื้อแขนกุดอะไรพวกนี้ก่อนนะคะ ทุกคนก็มีแบบเบื้องต้นอยู่แล้วนะคะ เอามาก๊อปปี้เลยค่ะ แต่ดิฉันจะวางไว้บนผ้าดำนะคะ เพราะว่ามันจะดูง่าย เสื้อคอกลมนะคะ เราจะบวก 8 รอบอกนะคะ บวก 8 หาร 4 บวก 1 ขนาดสมมุติของดิฉันก็ 84 บวก 8 หาร 4 บวก 1 ก็เท่ากับ 24 นะคะ เราก็วัดออกมาเลยค่ะ จากจุดอกตรงนี้ 24 เซนติเมตร แล้วก็รอบเอว สมมุติ 70 บวก 4 หาร 4 บวก 3 บวก 1 ก็เท่ากับ 22.5 เราก็ตีเส้นออกมาเลยค่ะ ที่เส้นเอวค่ะ รอบสะโพก สมมุติ 92 นะคะ แล้วก็ บวก 8 หาร 4 บวก 1 ก็เท่ากับ 26 แล้วก็ตีจุดออกมาเลยค่ะ 26 เพราะว่าจะเป็นเสื้อที่ว่าสวมใส่สบายนะคะ เราก็โค้งค่ะ โค้งจาก เส้นอก มาที่เอว แล้วก็จากเส้นเอวมาที่เส้นสะโพก ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ช่วง อกถึงเอวนี้ เราต้องโค้งให้กลืนกับ เส้นสะโพกนะคะ เนี่ยก็จะได้เป็นแบบนี้ ขั้นต่อไปเราก็ มาดูเส้น ชิ้นหลังอะค่ะ เราก็ทำเหมือนกัน โดยที่ว่ารอบอกก็ บวก 8 หาร 4 แต่ก็ลบออก 1 นะคะ ก็จะได้ 22 เส้นเอวก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราต้องลบออก1นะคะ เนี่ยค่ะก็ตีเส้น เส้นสะโพกเราก็บวกเท่ากันค่ะ แล้วก็หาร4แล้วก็ ลบ1ค่ะ จาก ก็จะเหลือ 24 ขนาดสมมุติของดิฉันนะคะ เราก็ตีเส้นค่ะ จากเส้นอกมาเอว เอวมาที่สะโพก เราก็โค้งนะคะ โค้งให้กลืนกันนะคะ อย่าให้ หัก เพราะว่าเดี๋ยวไม่สวยพอเป็นเสื้อออกมา ให้กลืนกันนะคะ ใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะ ความยาวของตัวเสื้อก็ขนาดแพทเทิร์นก็จะอยู่ แพทเทิร์นมาตรฐานก็จะอยู่ที่เส้นสะโพกอะค่ะ ช่วงนี้เราก็โค้งเข้า1เซนติเมตรนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ เราก็ใช้ไม้โค้งค่ะ โค้ง ตรงนี้ก็โค้ง ต่อไปเราก็มาดูเส้น ช่วงรักแร้นะคะ เราจะเอารักแร้ขึ้นมาเซนครึ่งนะคะ ทั้งชิ้นหน้าและก็ชิ้นหลัง เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ตีเส้น อย่างนี้ค่ะ อันนี้เส้นบ่าหน้า เส้นบ่าหน้าเราเอาเข้า1เซนติเมตรนะคะ เส้นบ่าหลังก็1เซนติเมตร เราก็ตีเส้นมาแบบนี้นะคะ ตีเส้นตรงมาที่ จุดเซนครึ่งอะค่ะ ทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลัง แล้วเราก็แบ่งครึ่งนะคะ ก็ได้11 11ก็ ครึ่งหนึ่งก็5ครึ่ง เราก็ตีเส้นฉากออกมา2เซนติเมตร ชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหลังเราก็แบ่งครึ่ง8เซนติเมตรก็4เซนติเมตรเราก็ตีเส้นฉากออกมา ชิ้นหลังนี้เราจะใช้แค่1เซนติเมตรนะคะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะ โค้ง โค้งแบบนี้ค่ะ ชิ้นหน้าก็โค้งนะคะ เนี่ยอย่างเนี้ยค่ะ โค้งให้เป็นแขน วงแขนนะคะ แล้วช่วงบ่าค่ะ ช่วงไหล่อะค่ะ เราจะตีเข้า2เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ช่วงคอค่ะ เราก็เข้าไป4เซนติเมตร แต่ว่าถ้าใครจะเอาเต็มบ่าค่ะ ก็เอาเข้านิดเดียวก็ได้ค่ะ แล้วช่วง ชิ้นหน้า ความลึกของคอเสื้อค่ะ จะใช้ แค่บ่าหน้าก็ได้นะคะ เราก็ตีเส้นมาเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเสื้อตัวหลวม เราจะ สวมหัวค่ะ เราไม่ใส่ซิป แล้วเราก็จะโค้งนะคะ ที่มีไม้บรรทัดโค้งก็โค้งกับไม้บรรทัดโค้งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะโค้งเป็นรูปคอ ตรงนี้เราก็ ตีลงมา แล้วเราก็โค้งนะคะ โค้งให้สวยงามเหมือนกัน ให้เส้นกลืนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันนะคะ2เซนเหมือนกันค่ะ ตรงนี้ก็4เซนเหมือนกัน กลางหลังก็ลงมา3เซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็โค้งค่ะ ก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะ โค้ง ตรงเส้นนี้ก็ ตีลงมาค่ะ ให้มันจบกัน แล้วก็โค้งใหม่นะคะ ให้สวยงามให้กลืนกันค่ะ ช่วงเอวนี้เราไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ เพราะว่าเราจะเป็นเสื้อตัวหลวมๆ แล้วเราก็มาวัดนะคะว่า รอบแขนจริงของเราเท่าไหร่กับแขนที่ว่า เราทำใหม่อะค่ะ เราก็วัดในส่วนที่ว่าเราโค้งใหม่นะคะ ก็จะได้ 44 นิดๆ วงแขนเดิมก็ 36 เราจะให้ต่างกัน 4-5 เซนติเมตรนะคะ ก็จะได้จริงๆแล้วเราต้องทำให้ได้ 41 แต่นี้มันเกินมา พอเกินมาเราก็ต้องมาเก็บที่ช่วงแขนนะคะ ช่วงรักแร้ค่ะ เนี่ยช่วงนี้เราก็เก็บข้างละ 0.5 หรือว่า 0.7 ก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ตีลงมา ครึ่งของตรงนี้ค่ะ เราก็เก็บแขนนะคะ เก็บเกล็ดเลยค่ะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ เราก็ใช้สกอตเทปนะคะ แต่ดิฉันใช้เข็มหมุดเพราะว่ามันอยู่บนผ้า มันจะได้ดูง่ายอะค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็มาวัดดูอีกทีนะคะ ก็จะได้ 40 นิดๆก็ได้แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าของใครที่ว่ายังไม่พอดีนะคะ 4-5 เซนติเมตรยังไม่พอดี ก็ให้เก็บไหล่นะคะ ตรงนี้ค่ะ สักนิดหนึ่ง นิดเดียวค่ะ เนี่ยค่ะ ทั้งชิ้นหน้าและก็ชิ้นหลังให้เก็บไหล่นิดหนึ่งค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วทีนี้เราก็โค้งวงแขนใหม่นะคะ โค้งนิดหนึ่งค่ะ พอเราเก็บเกล็ดนะคะ พอดีแล้วเราก็โค้ง ส่วนช่วงคอ ก็เก็บสักนิดหนึ่งนะคะ กันอ้าค่ะ นิดเดียวค่ะ สัก 0.7 ก็ได้ เนี่ยอย่างเนี้ยค่ะ แล้วเราก็ใช้สกอตเทปติดหรือว่าเข็มหมุดก็ได้นะคะ ฉันจะใช้ผ้าก็เลยใช้เข็มหมุด เนี่ยค่ะ อย่างเนี้ยค่ะ แล้วก็โค้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ธรรมดารอบเราจะวัดรอบศีรษะดูนะคะ ก็ประมาณ 55 56 ถ้าเราชิ้นหน้าชิ้นหลังมาวัดกันได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วล่ะค่ะ สวมหัวได้ แล้วเราก็ตัดนะคะ ตามรูป ตามที่ว่าเราวาดไว้อะค่ะ แล้วเวลาเราทำสาบ ทำสาบนี้ก็วัดจากตรงนี้นะคะ ถ้าเราเป็นทำสาบเต็มๆอะค่ะ วัดลงมา 5 เซนติเมตร ตรงช่วงข้างตัวก็ 5 เซนติเมตร แล้วก็โค้ง โค้งมาแบบนี้ค่ะ นี่จะเป็นสาบนะคะ เรามาต่อกันค่ะ ก็สาบแบบนี้ก็ทำง่าย แต่ว่าก็เปลืองผ้านิดหนึ่ง ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็ 5 เซนติเมตร แล้วก็ตีออกไปเลยค่ะ เวลาเราวางผ้าก็วางสันทบเหมือนตัวเสื้อนะคะ ชิ้นหลังก็วางสันทบ แต่ว่าถ้าใครมีผ้าไม่เยอะเหมือนของดิฉัน เหมือนทำเสื้อตัวที่จะโชว์ค่ะ ผ้าไม่พอ เพราะว่าจะเอาไปทำกางเกงด้วย ดิฉันก็เลยใช้แบบสาบเล็กๆอะค่ะ ไม่เต็มแบบนี้ก็ 4 เซน 4 เซนนะคะ แล้วก็มาสอยเอาอะค่ะ เป็นการประหยัดผ้า เสื้อแบบนี้ใส่ได้ คือการใช้งานเยอะนะ พูดถึงคุ้ม ตัดทีเดียวก็คุ้ม ใส่ได้ ใส่อยู่บ้าน ใส่ไปเที่ยว ใส่ไปเดินเล่น ใส่กับกางเกงยีนก็สวย ลองทำกันดูนะคะ เป็นเสื้อที่ทำได้ง่ายจริงๆค่ะ ทำไปบ่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งขึ้นไปเอง ต่อไปก็อาจจะทำเป็นมีเกล็ดเสื้อค่ะ เพราะว่าใส่แล้วมันจะพอดีตัว จะเน้นรูปร่าง ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ถ้าใครเผื่อสงสัยก็ถามมาได้ใต้คลิปนะคะ รายละเอียดดิฉันก็จะแจ้งไว้ เขียนให้ละเอียดใต้คลิปอีกที เนี่ยค่ะ เวลามันจะได้เป็นแบบนี้ พอตัดออกมานะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ดิฉันก็ทำไว้ตัวต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นชิ้นหน้า ชิ้นหน้าที่ว่าเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ไอชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นหลัง เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ พอไปวางแล้วก็ชิ้นหน้าก็วางสันทบ ชิ้นนี้ก็วางสันทบ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ